ภายในงานกัลยาณมิตรเกษรินนะครับ เอลสวิก เป็นผู้แทนเปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ จากนั้นคณะสงฆ์สาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และรับชมประมวลภาพกิจกรรมงานบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้เทศสอนนะครับ แสดงธรรมเรื่องบุญหล่อพระมีอานิสงส์มาก ที่เป็นเหตุให้มานำมาซึ่งมหาสมบัติ เป็นสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง มีผิวดุจดังทองคำ และเป็นทางมาแห่งกายมหาบุรุษ และยังเป็นทางมาแห่งสวรรค์และมรรคผลนิพพาน จากนั้นเข้าสู่พิธีทอดผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยผู้แทนสาธุชนอัญเชิญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล และกองบุญต่างๆ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมในภาคภาษาเยอรมันและภาคภาษาไทย กลั่นใจให้ผ่องใสร่วมกัน และกล่าวคำอาราธนาศีลห้านะครับ จากนั้นก็เป็นการกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยมีกัลยาณมิตรปาลิตาโครเนอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้ขึ้นพิจารณาผ้าป่าครับ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายวิสาขประทีป โดยมีกัลยาณมิตรวันธนาทัพตรง กัลยาณมิตรนารินยา ทองกันทม และกัลยาณมิตรสุวรรณาบริงเคิร์ต เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรบุญเกิดโวฟนะครับ กล่าวคำถวายกองทุนวิหารทาน กัลยาณมิตรชมพูนุชไฮเน่นนะครับ กัลยาณมิตรดวนมุขรัตน์กล่าวคำถวายกองบุญกีฬานเภสัช ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรวอฟกังคับโคเพิร์ต และกัลยาณมิตรสุวรรณาวิทวา เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร จากนั้นทุกท่านก็ร่วมกันถวายจตุปัจจัยเทียธรรมนะครับ และก็ร่วมกันประเคนภัตตาหารหวานข้าว ตักบาตรแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจ ภาคสายนะครับก็เป็นพิธีหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึกสอง และมหารัตนวิหารคตหมายเลขหนึ่งณวัดพระธรรมกายประเทศไทยครับ ก่อนที่จะมีการจุดวิสาขประทีป โดยผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพครับขึ้นจุดโคมเอกพิเศษ อนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรวันธนาทัพตรง กัลยาณมิตรนารินยาทองกันทม และกัลยาณมิตรสุวรรณาบริงเคิร์ต จากนั้นทุกท่านก็พร้อมใจกันจุดโคมวิสาขประทีปนะครับเวียนประทักษิณรอบองค์พระเจดีย์จำลอง และร่วมกันฉลองชัยชิตังเมนะครับในการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก และนี่คือกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นณวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสท์ฟาเลนครับ